นะครับ ครับผมขนุนนะครับแล้วก็จะมีข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับมีทุเรียนลำไยนะครับทุเรียนหลวงนะครับชิมเลยนะครับชิมแล้วก็เปลือกนะครับใส่ในถังขยะนะครับที่เราได้เตรียมไว้ให้นะครับ กติกาข้อที่สองนะครับห้ามนำผลไม้ออกจากบริเวณนี้นะครับให้รับประทานในบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ เชิญเลยครับผมเชิญ เข้ามาเลยครับ
ใจเย็นๆนะคะยังมีเวลาทานนะเพิ่งเพิ่งเป็นเปิดเปิดรอบแรกเองนะคะยังมีเวลาอีก
นะครับจันทบุรี มหานครผลไม้นะครับปี สองพันสิบหก นะครับวันนี้เปิดวันที่สี่แล้วนะครับเราให้ชิมเป็นรอบแรกนะครับตั้งแต่เวลา สิบจุดสามศูนย์ นะครับถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับกติกาของเราข้อแรกเลยนะครับผม เปลือกผลไม้นะครับให้ท่านนะครับนำเปลือกผลไม้อย่าทิ้งลงพื้นนะครับให้ทิ้ง ในถังขยะในภาชนะที่เราเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือไม้จิ้มฟันนะครับอย่าทิ้งลงพื้นนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยใส่รองเท้าแตะมานะครับอาจจะทิ่มได้นะค
ค่ะ ก็ตรงกลางนะคะจะเป็นทุเรียนสดนะคะพันธุ์หมอนทองค่ะแล้วก็มีขนุนขนุนนี่ก็เป็นขนุนส่งออกเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้มาแกะ แกะทำความสะอาดเรียบร้อยก็สามารถทานได้เลยพร้อมทานเลยนะคะแล้วก็ฝั่งด้านเข้าแล้วก็ด้านออกก็จะเป็นมังคุดกับเงาะนะคะ
ว่าต้นทุนในการทำก็นะครับต้นทุนสูงนะครับทั้งทุเรียนตัวทุเรียนก็ดีนะครับข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เจ้าที่ทำอร่อยนั้นก็หายากเหมือนกันแต่รับรองว่าสามสามอย่างนี้ในวันนี้นะคะก็ปีนี้งานจะจัดจนถึงวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีก
ใช่ครับ
ห้า วัน รวมวันนี้ด้วยเป็น หก วันนะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ ชวนเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าชวนญาติๆนะคะมาเที่ยวงานที่จันทบุรี มหานครผลไม้แห่งนี้ค่ะ
ใจเย็นๆนะครับค่อยๆรับประทานนะครับค่อยๆชิมนะครับ
จ้าน้องๆน้องๆเมื่อสักครู่นี้พี่แอบเห็นที่มาซ้อมรำอ่ะรำสวยมากนะเดี๋ยวพี่จะรอดูวันจริงแต่อย่าทานเยอะนะลูกเดี๋ยวชุดจะใส่ไม่ได้
ดูดูดูจากพรีเซนเตอร์คนนี้นะนี่คนนี้ดูจากที่บินไว้
วันแรกวันแรกที่มานี่เซ็งมากเลย
ขอเพียว
อันนั้นแซวเล่นรักหยอกหยอกเล่น
ตอนนี้ก็ปล่อยให้
จ้าแล้วก็ถ้าอยากทานมังคุด
เพื่อนๆทาน
รวมทั้งก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านวิทูลรัตน์ศรีงามนะคะที่ท่านคอยสนับสนุนเนาะแล้วก็อำนวยการการจัดงานในครั้งนี้นะคะรวมทั้งท่านนายกเฉลิมพลศักดิ์ธรรมนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างที่คอยจัดการงานทุกอย่างนะคะในบริเวณงานนี้เป็นการ ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะนะคะแล้วก็เอาเปลือกผลไม้กับถ้วยขนมอะค่ะทิ้งลงในถังขยะสีฟ้าให้เราด้วยแล้วก็อย่านำผลไม้ออกไปนอกบริเวณที่เราจัดไว้ให้นะคะ จะใส่กระเป๋าใส่อะไรไปเราจับได้หมดค่ะยกเว้นอย่างเดียวคือใส่พุงไปกินเข้าไปเราจับไม่ได้
ใช่ครับผม
นะคะ มากเลยซื้อสลากผลไม้แค่ไม่กี่บาทนะประมาณยี่สิบบาทอันหนึ่งยี่สิบบาทปรากฏว่าได้ทุเรียนเป็นหนึ่งลูกถือว่าคุ้มสุดๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุเรียนหมอนทองเราเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วหนึ่งลูกนี่ถ้าเกิดสองโลนี่ก็ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยหกสิบบาทเพราะฉะนั้น ค่ะก็ ยังสำหรับท่านที่มาใหม่เชิญเลยนะคะด้านในเป็นโซนชิมผลไม้ฟรีนะคะก็จะเปิดได้ทานตอนนี้เปิดแล้วนะตอนนี้ประมาณ สิบโมง สิบโมงห้าสิบนาทีนะคะก็จะปิดรอบแรกประมาณบ่ายโมงค่ะก็ชิมได้ตามอัธยาศัยนะคะยังไงก็หาซื้อได้ที่รอบๆบริเวณงานมีจำหน่ายแน่นอนนะคะเพราะว่า สินค้าก็จะเป็นผลไม้ของเราก็จะเป็นผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะปกติจะมีฝรั่งมาด้วยนะเป็นแฟนคลับดิฉัน อ๋ออย่าพูดถึงใช่ไหมอย่าพูดถึงเดี๋ยวฝรั่งมา
ไหนมาดูสิบไลค์ ดูซิสิบไลค์
เอาสิบไลค์
หาเจ็ดก่อน
ใจเย็นๆค่ะเอาเครื่องนี้ก่อนเอาเครื่องนี้ก่อน
อ่าตรงนี้ อ่าตรงนี้ก่อนอ่าตรงนี้ครับของน้อง ห้าสิบสี่นะครับ
อันนี้ของคุณเบียร์หวานคุณเบียร์หวานอยู่ที่ไหนคะหวานจริงไหมคะชิมได้ไหมคะ ไม่ได้ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะใครครับอ่ะผ่านมาเท่าไหร่
ที่พี่คน ที่สี่ไลค์
สาม โอ้คนนี้มีสิบไลค์อ่ะทางนู้นกี่ไลค์ครับทางนู้นคนที่สี่กี่ไลค์ครับ ห้าไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ
ครบแล้ว
อ่ะมาแล้วไม่เป็นไรครับอ่ะมาแล้วครับ
อ่ะมี รางวัลปลอบใจรางวัลปลอบใจ
ขอบใจครับเราในในโซนเอของเรานะครับเราก็จะมีโซนให้ท่านชิมผลไม้ฟรีนะครับนะครับสองรอบด้วยกันนะครับรอบแรกตั้งแต่เวลา สิบจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น
ค่ะแล้วก็รอบที่สองนะคะเวลาห้าโมงครึ่งจนถึงสองทุ่ม
ท้ายด้วยเก้าหนึ่ง
มีไหมคะ
ลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งครับลงท้ายด้วยเก้าหนึ่ง
บัตรประชาชน
มีไหมครับบัตรประชาชนนะครับเลขสิบสามหลักของท่านลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งมีไหม
ช่วงที่ผลไม้ออกนะคะจันทบุรีนะคะยังมีของดีอีกมากที่ท่านสามารถมาท่องท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
รอนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขาทะเลนะอย่างทะเลก็เป็นหาดเจ้าหลาวคุ้งวิมานเนินนางพญานะคะก็ไปเที่ยวกันได้น้ำตกนะคะก็จะเป็นน้ำตก
ใช่ครับ
ของงานจันทบุรีมหานครผลไม้นะคะพร้อมด้วยดรปวีณานะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งท่านนายกอบจนะคะก็เป็น ผู้สนับสนุนนะคะในการจัดงานจันทบุรีมหานครผลไม้แห่งนี้แล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่นะคะเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ด้วยค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านนายกธนพลกิจการค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ในเรื่องของ การประเพณีนั้นมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับเราพยายามที่จะจัดสรรในเรื่องของผลไม้ที่มีคุณภาพนอกเหนือจากการชิมแล้วนะครับในเรื่องของการจำหน่าย นะครับซึ่งด้านหน้าซึ่งนั้นจะมีสภาเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์นะครับที่จำหน่ายผลผลิตด้วยแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่ง ทุกองค์กรนะครับเราพยายามที่จะขับเคลื่อนแล้วก็โดยเฉพาะจุดนี้นะครับเป็นจุดหลักที่ท่านนายกเฉลิมพลสังคำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง นะครับในฐานะท้องถิ่นนะครับท่านได้ยกโขนะครับในเรื่องของการที่จะสรรหาในส่วนของผลไม้ที่มีคุณภาพนะครับมาให้กับ ท่านผู้บริโภคเพราะว่าความหลากหลายในเรื่องของการทำสวนผลไม้ของ จังหวัดเรานี้นั้นมีมากนะครับจริงๆแล้วเรามีกล้วยไข่ นะครับยังมีมีมากมายหลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราทำในส่วนของผลไม้หลักๆก็คือเงาะมังคุดทุเรียนทุกท่านน่าจะทราบว่าพื้นที่ด้านนอกนะครับที่มีเก็บในเรื่องของผู้ประกอบการที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันก็ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงในปีนี้เหตุผลก็เพราะว่าผลผลิตในปีนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับว่าการจัดกิจกรรมนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยวที่ได้มีโอกาสมาเยือนจันทบุรี นอกเหนือในเรื่องของการชิมหรือการที่จะซื้อผลไม้นะครับกลับไปยังบ้านแล้วนะครับเรายังมีในเรื่องของร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอาหารพื้นเมืองนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ทะเลนะครับหรือในแหล่งท่องเที่ยวที่โรงแรมวาต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสแวะมาเยือนนะครับในกิจกรรมต่างๆนะครับโอกาสนี้ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกรมการศูนย์ท่าช้างหอการค้าสภาเกษตรกรนิคมสหกรณ์สมาคมไทยบ้านนะครับขอกราบขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยือนจันทบุรีเมืองแห่งความสุขแล้วก็สุขทุกวันที่จันทบุรีครับขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านนายกธนพงศ์กิจการนะคะที่ได้กล่าวแล้วก็ในโอกาส ค่ะตอนนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้มอบ ทุเรียนหมอนทองนะคะสำหรับผู้โชคดี ลงท้ายด้วยเลขสี่ค่ะ ค่ะก็ค่ะขอขอขอด้านนี้ด้านเฉพาะด้านหน้านะคะ อ่าเฉพาะด้านหน้านะคะตอนนี้พี่โอดูให้หน่อยค่ะประมาณสามสี่ท่านด้านหน้า คุณพี่คะแบงค์ร้อยเมื่อกี้สักครู่ที่ที่โชว์ค่ะเข้ามารับคืนด้วยนะคะ ได้ทุเรียนแล้วดีใจค่ะทิ้งแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเลย อ้าว ยังเหลืออีกใบโอเค ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านนายกโจ้นะคะเท่านั้นนะก็ยังมีตลอดทั้งปีค่ะจันทบุรีก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้นะคะอย่างเช่นต้นต้นปีค่ะช่วงช่วงตรุษจีนนะคะก็จะมีการเปิดให้ตรงนี้แล้วนะคะในบริเวณของการจัดงานในวันนี้ค่ะก็จะเป็นด้านหน้าสุดนะคะถ้าใครอยากที่จะได้ถ่ายรูปนะแต่ดอกทานตะวันนะคะก็สามารถไปถ่ายได้ตอนนี้เช้าๆแสงสวยค่ะก็ด้านหน้าสุดนะคะถัดมาก็จะเป็นผลไม้นะพี่ใหญ่ผัดไทยอุ้ยผัดไทยอร่อยไหมอ่ะ
นะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหกวันผมจะไปถามให้ว่ามีทุเรียนสึกไหมนะครับมีบวชทุเรียนไง
ผัดไทยพี่ก็ชอบกินนะ
เออแต่ไม่รู้อร่อยไหมต้องลองต้องลองนะต้องลองชิมนะครับ
นั่นไงเออไม่รู้อร่อยไหมต้องลองชิมก่อน นะ
นะครับเชิญครับ
เขามีเพื่อนในเฟซแค่สิบคนเท่านั้นแหละจะเอาที่ไหนไว้สิบห้าไลค์
เราตรวจสอบได้นะว่าไม่ใช่สิบคนนะครับใจเย็นครับใจเย็นครับครับอ่ะขอขอแค่สามท่านเท่านั้นนะครับสามท่านนะครับสามท่านนะครับ รับไปเลยครับทุเรียนครับเตรียมมาให้แล้วนะครับเตรียมมาให้แล้ว เชิญนะครับผม
มาจากเชียงใหม่
โอ้นี่มาจากเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีเจ้า
อ๋ออะไรครับ
ค่ะหนูก็คนเชียงใหม่ค่ะ
อ่ะเจ๊แหม่ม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 เดี๋ยวจะไป อ่ะท่านี้นะท่านี้บอยชอบท่านี้บอยชอบ กีฬานะครับแหม
ค่ะ
นะ คนคนสวยๆทำอะไรก็ดีนะคนสวยๆที่ทำอะไรก็สวยไปหมดนะ
ค่ะ คนสวยทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดนะคะ
นี่ นะครับ นี่ไงท่านี้มาแล้วนี่ท่าเจ๊
ค่ะ
นี่ท่าเจ๊ อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แหม่มทำค่ะน่ารักไวทำ
โอ้โหงาน
โอ้
โอ้มาตั้งแต่วันแรกแล้วเทมาตั้งแต่วันแรกแล้วร้อยตั้งแต่วันแรกแล้วบอยเฟซบุ๊กไปเรียบร้อยเรียงกันเลยห้าคน
มือขวา อุ้ยรู้สึกเก้งก้างยังไงไม่รู้นะเราทำแล้วรู้สึกไม่สวยกัน
เจ๊ความรวยนะนะครับทุเรียนนะครับทุเรียนลีลานะครับทุเรียนลีลา ทุเรียนลีลามาอีกแล้วนะครับ มาจากเจ๊แหม่มนะครับเจ๊แหม่มทูไนท์ไดเวอร์ของเรามาอีกแล้ว นี่แหม ทุเรียนประกอบท่าทางสวยงามนะครับ มาแล้วเสิร์ฟโดยเจ๊แหม่มนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณอดิศักดิ์ถาวรวิริยะนันท์นะคะ สองหมื่น บาทค่ะพัฒนาท่าช้าง หนึ่งหมื่น บาทนะคะเจ๊แหม่มนะคะคุณสิริพรสวัสดิชัย หนึ่งหมื่น บาทนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์ภูมิ ห้าพัน บาทค่ะลงเฮียเฮีย ห้าพัน บาทนะคะนพพุทธเฮียใหญ่เจ๊เสานะคะ ห้าหมื่น บาทเฮียม่อเจ๊แหวว หนึ่งหมื่น บาทค่ะป่าช่อ พี ซี แมนชั่น หนึ่งหมื่น บาทนะคะแล้วก็กลุ่มทุนมังกร หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทครับ ครับเป็น
ขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็สปอนเซอร์นะคะผู้ที่สนับสนุนเงินในการมาจัดซื้อผลไม้ให้กับทุกท่านได้ชิมฟรีในวันนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมปีนี้ผลไม้แพงแต่ว่าผู้สนับสนุนของเราใจดีนะครับบางท่านที่ไม่ได้ออกนามก็บริจาคนะครับทุนครับตาม
จ้ะ ค่ะ
โรงต่างๆนะครับที่รับสินค้าส่งออกนอก
แกงบวชทุเรียน
ใช่ครับ
มีข้าวเหนียวเปียกลำไยแล้วก็เป็นข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน อันนี้ต้องลองชิมอร่อยเด็ด
เดี๋ยวก่อนนะครับต้องเป็นนะครับไปยอนขี่นะครับต่างจังหวัดเท่านั้นครับสองท่านนะครับสองท่านโอเคจบแล้วนะครับสองท่านนะครับจบแล้วพี่จบแล้วนะครับสองท่าน
ชาชาไปแล้ว
อันนี้จากนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับอันนี้จาก จังหวัดแพร่นะครับนี่มาจังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ
พี่อู๊ดพี่อู๊ดที่ปรึกษานายกของเรานะคะมอบเลยค่ะ
ตากล้องครับ อ่าแพร่ก่อนแพร่ก่อนนะครับ สองท่านนะครับหมดแล้วครับสองท่านนะครับ
สองท่านครบแล้วค่ะ
นี่ครับอันนี้จากจังหวัดแพร่นะครับขอบพระคุณมากครับจากจังหวัดแพร่อันนี้จากกรุงเทพนะครับ
ครบแล้ว ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวที่เลย เรียนอายุสี่สิบอ่ะเท่าไหร่ครับพี่
สามสิบสาม
พี่ดูครับสามสิบสามยังไม่ใช่ครับสามสิบสามโอ้โหทำไมมันแพ้ยากขนาดนี้เนี่ย นะ
เท่าไหร่นะคะ สามสิบหกถูกต้อง
ถูกต้องนะครับอ่าตอนนี้นะครับสามสิบหกอ่ะมาขอให้ใครเฟซบุ๊กไว้เดี๋ยวเฟซบุ๊กไว้
ใคร
แท็กแท็กด้วย
ใครคิดเกมนี้อุตส่าห์แอคมาตั้งนานยี่สิบห้า
ก็บอก เอาเอาบอกเลยตัวเองเอาก็บอกแล้วให้มาที่เกม
ดีนะเนี่ยให้ทายอายุไม่ให้ทายน้ำหนัก
อ่า
ถ้าทายน้ำหนักนี่เคลียร์กว่านี้อีก
อ่าครับอ่าขอมอบเลยนะครับนะอ่าพิธีกรผมอายุสามสิบหกนะครับสามสิบหกนะครับ
จ้ะ
ฮะยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีนะครับยังไม่ต้องรีบไปไหนครับผลไม้เรายังมีนะครับออกเรื่อยๆนะครับผมครับทุเรียนรอสักครู่นะครับกำลังนี่กันอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับยี่สิบนาทีนะครับ